ความประเสริฐของอุซามะฮ์ อิบนุ ซัยด์ ประวัติศาสตร์เดินทางผันผ่านผู้คนหลายพันหลายแสนชีวิตไปอย่างรวดเร็ว รวมทั้งชีวิตของชายผู้หนึ่งที่ประวัติศาสตร์อันยาวนานได้สละพื้นที่หลายหน้าสำหรับเล่าขานเรื่องราวของเขาไว้ โดยเสียงสะท้อนจากหน้าประวัติศาสตร์เหล่านั้นยังคงกึกก้องเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เขาผู้นั้นคืออุซามะฮ์ อิบนุ ซัยด์ อุมัร อิบนุลค็อฏฏอบ กำหนดเงินเดือนให้แก่อุซามะฮ์มากกว่าที่กำหนดให้กับอับดุลลอฮ์ลูกชายของตน อับดุลลอฮ์ผู้เป็นลูกชายของอุมัรจึงกล่าวว่า คุณพ่อครับ พ่อให้เงินเดือนแก่อุซามะฮ์ อิบนุ ซัยด์ 4,000 แต่พ่อให้เงินเดือนลูกเพียงแค่ 3,000 ทั้งที่คุณพ่อของเขาก็ไม่ได้ดีมากไปกว่าตัวคุณพ่อ และตัวของเขาเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าลูก อุมัรจึงกล่าวว่า ไม่เลย พ่อของอุซามะฮ์เป็นที่รักของรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากกว่าพ่อของลูก และตัวอุซามะฮ์เองก็เป็นที่พึงพอใจสำหรับรอซูลมากกว่าลูกเช่นกัน อับดุลลอฮ์ อิบนุ อุมัรจึงพอใจกับเงินเดือนที่ตนได้รับ
حولي سواد في سواد.